ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วอุ้ย โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คีรีมาศสุโขทัยพี่น้อง ก็บรรยากาศเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดครับผม ปลาสิเป็นยังไง
เอ้าโดดแล้ว
หนึ่งตัว
อ้าว
โอ้ ปลากีเดือทั้ง ปลาสอย ปลาอีแปบ
สามปลาเลยไง
มางัดเอาหมองนี่แหละพี่น้องมันนี่ ดักเอานี่แหละครับ ปลากับพ่อใดอยู่ ปลาสอยครับดักเอาปลาสอยนี่แหละ
ปลาสร้อยตัวงามๆ
ปลายังกับเบิบบาบเบิบบาบพี่น้อง เห็นมันแดดเดี๋ยวมันก็ครึ้มพี่น้องยี่จังไหนมันเนี่ย
<laughs>
เอาแน่เอานอนบรรยากาศนี่แดดออกจากบ้านนี่ แดดมาจะปลาสิติดบ่ติด แดดออก
แล้วแต่ลมปลาเลย
หามันพอเป็นฝูงเป็นยังครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง แล้วก็ปลาสอยครับมาเนี่ย มาแล้วพี่น้องมาแล้วไปแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยไปแล้วหนึ่ง เบิด
โอ้ยเดี๋ยวจะปลากี่เดือไปหายพี่น้องเอ้ย จะปลาอีแปบหน่อย ตัวหน่อยโพด ตัวใหญ่ก็ โดดไปครับปลาสอยตัวเดียว แสบหนาครับพี่น้อง
แห้งนาทิตโทรมา นาทิตโทรมา โดดอีกแล้ว
หนึ่งตัว สองตัว พอมันยังสิพี่น้องยังสิเอาท่านบ่ท่านยังสิแหละครับมันกระโดดไปมัน เราใส่เอาตัวที่เหลือครับผม น้ำก็เริ่มร้ายขึ้นแล้วครับน้ำ โอ้
อ้าว
โห สองตัวครับรอบเนี่ย
มาแบบเงียบ
ปลาสูตร บ่โดดบ่หยังเลยครับอ่านโอ้ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องไอ้บ้านนี่
ๆแดดเปรี้ยงแล้วทีนี้
ห่อนเอาคือฝนสิตกนี่ครับ
แดดออกแล้ว อ้าว ตะเพียนทอง
เพียนทองพี่น้อง
โดดแล้ว โอ้ยหมดเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะปลากี่เดือยไปให้
สามตัวออกไปเบิด สามตัวเกี้ยงแคนแลน
ขึ้นยุ่มๆมันสิน้อยย่อ
ปลาแล้ว
ไปหยัง
นู่นนั่นดิโดดออกไปเอาตัวหนึ่ง
ไปหยัง ซอย
<laughs> จะให้ปลาย่างกับปลาซอยเนี่ย
หลุนได้ว่าเพื่อปลาใหญ่มาหลงเขาพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสียงคุยกันจงแจ้งจงแจ้ง ดึงแล้วดึงแล้วอุ้ย โอ้ยซก
โอ้ ยุบเลยพี่น้องนี่มันปลาสอย
ขนาดกระตุกยังมาทันมันอยู่
บัวท่านเลยนะ
โอ
ตึก้ โอ้ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวแดงโล่เลยอะ
ตัวนี้เตยพี่น้องว่าหัน
โอ้ วายซก
เอาว่าท่านครับผมโอ้ยเสียดายครับ ไปยีสกไงครับ โลกป่วยเหรอ
อืม
โดดกระโดดสูงอีกบาทเนี่ย
โอ้ อืม
ตึกเดียวเสียเดียวเลย มันบุตกอีกไง
ตูมเลยอะ
แต่แค่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออไปเลย
เดี๋ยวได้ปลาสอยนี่บ่มื้อนี้
อู้เม็ดอีหยังมัน เม็ดขายอติ
อยากลองเบิ่งสิ หาคูณมาอีกบ่ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ดึงแล้ว
เอานี่แหละเอาปลาสอยนะมื้อนี้
ตัวเบลอเลยอะ
อ่า
โดดฟิวเลย
เอา ยังมาโซ่ตัวอยู่พี่น้อง
เห็นขายอยุบแล้วล่ะตอนแรกคิดว่าปลาซ้อย
คิดว่าปลาสอยกันล่ะมันตึงๆกันสิมันจะมาหลายตัวนะ
คือมาโดดจักเทื้อยังว่าปลาซอย
ตูมเดียวเรียบร้อยเลย
ดึง <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวแดดเดี๋ยวคืนนี่
เอา แล้วก็ล่วง มาขึ้นแล้วมาติดต่อ ปลามา อุ้ย
โอ้
โอ้ นอนมาเลยเซี่ยว
ไปเก่งพี่น้อง ไปเก่งกับปลาสอยครับผม ตัวประมาณ3 นิ้วนะครับผม 3-4 นิ้วนะปลาเก่ง
ตัวโตอยู่
ตัวใหญ่อยู่ครับ ปลาสอยใหญ่กับไปล่ะเอาบ่ทัน
โดดไปก่อนเลยตูม ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วอุ้ย โอ้ โอ้ย ตักได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่ง
โอ้
ถอยหลังมา
ปุ่มนี่พี่น้อง
เอาที่ตักตักเข้า
เดี๋ยว น่าจะได้แล้ว
เดี๋ยวดึงขึ้นมาหลาย เอาที่ตักตักก่อน ดึงขึ้นมาไม่ได้ดอก ที่ดีนะ ขาด้ามยอดิล่ะด้ามยอขยับมาให้ งั้นแหละ ได้ปะนะ
เดี๋ยวก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวก่อน
อีกทิ้ง
โอ้ปุ่มนี่ โอ้
ไหนบ่ไม่ได้เดี๋ยวเทปลากันก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว ได้ไป
เอาได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
ที่ว่าแต่ว่าได้เอ้า โอ้ยตรงปุ่มนี่เดี๋ยว
มันปลาใหญ่
ปุ่มใหญ่นี่นะ โอ้ย โอ้แตกอีกทีแตกก็แตก2 โลกว่าเลยนะเบิ่งนะ3 โลได้มั้ยนะ
3 โลพี่น้อง
2 โลถึงดอก
ปุ่มที่โอ้เกิน3
2-3 โล
โลกว่ามันปลารุ่นนี้นะพี่น้องนี่
มีแต่ตัวใหญ่เนี่ย
รุ่น3 เส้นครับผม
เทดีๆ ยังไม่หมด
ปลากีเดือดหน่อย คิดว่าไม่บ่หยิบซกไม่อีกแล้วบ่สลับ
โอ้ ตึกตึกเลยวะยอ ยอสั่นสะเทือนเลยอะ ที่โดดโดด
3 โลกว่าพี่น้องฝูงปุ่มนี่ หนักอึ้งเลย
<laughs> แตกไปข้อตอกเลยอะ
แต่ไปหัวสวยรถ เดี๋ยวพี่น้องซ้ำแห้งกัน
<laughs> แดดอย่าออก มาอีกบ่
มาแล้วพี่น้อง
ดึงมาแล้ว
ตึกตัว
นี่ตะเพียน อู้หนู
โอ้
อู
พี่น้อง้
ปลายังไงนั่น เก็บไป
โอ้ย งามแห้งแท้ทั้งคุณ
น้ำกระจายเลยอะ
ผมมาเขาย่อได้ป่ะ
เอามันอยู่วะ <laughs> เอามันอยู่วะ รู้เท่าหัวอยู่ไหม
มาโดดโซ่คือบางไห่ยังดีครับผม
โอ้ย
ฝูงเดียว
ปลากีเดิด
เดินเนาะ
<laughs>
หาตัว
แดดออกปุ๊บปลากีเดินมาซ้ำ
เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ที่ตักตักเถอะเสียเวลา แดดอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
นู่มาแล้วไปแล้ว
แล้ว เหลือปะ
มัน
โอ้
เหลือแต่ปลากีเดิด
เหลือแต่ปลาขี้เดือดไปให้พี่น้องเลย
ปลาสอยตัวหนึ่ง
ใส่หน่อยตัวนึง
อ้าวขึ้นไปแล้ว มา ดึงแล้ว นี่ดิ <laughs> โอ้
มาเป็นฝูงเลยพี่น้องบ้านนี้
ขาววัด
ขาวหมด
<laughs> ภูมิใจนี่ โอ้ย กินเดือดล้วนๆ ไม่พ้นเรื่องอื่นเลย โอ้ โอ้ มันโดดตอนท้ายไหม
ถามเบิ่งดูสิโดดงามไดสะดวก ตึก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 อยู่
คิดว่าไม่มีปลาแล้วไม่เห็นขายอมันสั่น
ปากพี่น้องปลาปาก
ไม่เห็นขายอมันสั่นอ่ะนะมันคือว่าโดดทักเทือ
เดี๋ยว
นั่นมาแล้วนั่นนะ
ตัวหนึ่งนี่สิพี่น้อง แต่นั้นห้องก็สิดักไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลุ้นกันต่อผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้อง บ่ไหวครับแดดร้อนแห้งครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม